เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นระบบออนไลน์
เมื่อเติมน้ำมันแล้วนะครับแล้วสแกน คิว อาร์ Code จ่าย ผ่านระบบ itss มันมีคะแนน อาร์ วี เกิดขึ้นด้วยครับ และถ้าเรามาทุกท่านเติมน้ำมันแบบนี้ท่านคิดว่าท่านจะรวยไหมครับ อยู่บ้านก็มีรายได้จากการเติมน้ำมัน
เราไม่ต้องควักเงินเหมือนที่ท่านดรพูดนะครับว่าเป็นเป็นแสน มัดจำหนึ่งหมื่นบาทที่แอดมินที่บริษัทนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทที่หน้างานหลังหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันนี้ถ้าใครจองผมแถมให้หนึ่งร้อยลิตรเหมือนเดิมครับ ดีครับ
เขาบริการดีด้วย
ทางบริษัทฮีโร่ก็เลยผลิตแอปพลิเคชันมานะครับในการที่จะตรวจสอบยอดซื้อยอดขายปริมาณน้ำมันนะครับรวมทั้ง น้ำมันที่จะมาส่งนะครับเราทำ route map มาในการที่จะกดสั่งซื้อจะทราบพิกัด location ตู้อยู่ตรงไหนนะครับทาง ของของเจ้าของตู้คือ merchant merchant ก็จะทราบว่าเออตู้เนี่ยอยู่ตรงนี้ทางรถน้ำมันก็จะมาส่งนะครับก็เหมือน Delivery นะครับประมาณนี้แล้วก็จะสามารถทราบยอดขายทุกอย่างได้หมดนะครับ
ครับทุกอย่างจะสามารถตรวจสอบบนแอปพลิเคชันบนมือถือ
แอปพลิเคชันมือถือเลย
แบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ
แบบ real time นะครับก็แล้วก็สำคัญนะครับระบบของเราเนี่ยนอกจากออนไลน์แล้วเนี่ยยังสามารถชำระผ่าน คิว อาร์ Code ได้ นะครับโดยที่ผูกระบบกับระบบ itss นะครับซึ่งเป็นระบบใหม่ ผมบอกได้เลยว่าระบบตู้ออนไลน์ของ Hero Innovation กับทาง Top Tourist เนี่ยจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับที่เป็นระบบออนไลน์แล้วก็ สามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนจากตู้เดิมที่เป็นออฟไลน์มาเป็นตู้ออนไลน์นะครับเพราะว่า ทางฮีโร่เนี่ยก็คือจะไม่ขายสินค้าหรือระบบ itss ให้กับบุคคลภายนอกนอกจากว่าจะมีคนมาซื้อผมก็จะส่งรายชื่อสมาชิกเนี่ยผ่านไปท่านที่ส่วนกลางว่าใครจะเป็น area ไหนก็อยู่ที่ทางพระบัตุริเป็นผู้ดำเนินการนะครับอันนี้คือช่องทางที่จะเพิ่มลูกค้าได้ด้วยนะครับผม
หมายความว่า
นะครับ ครับผม
ใครที่มีตู้น้ำมันตั้งอยู่นะครับใน area ของตัวเองแล้วเกิดมีคนสนใจ นะครับนะอยากจะได้ตู้น้ำมันเนี่ยก็มาติดต่อนะครับที่บริษัทฮีโร่บริษัทฮีโร่เขาก็จะส่ง
ครับ รายชื่อ
รายชื่อนะมาที่ Top Up Tourist ครับแล้วเราก็จะให้ผู้ที่เป็นเจ้าของตู้
บริเวณนั้น
ในบริเวณนั้นครับไปดูแล
ก็เป็นสมาชิกไปเลย
นะครับไปสปอนเซอร์ไปอะไรไปได้เลยนะครับและนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ขยายธุรกิจในพื้นที่ของท่านนะครับ
ครับ ครับ
ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยดีไหมครับ
ครับไม่ว่าลูกค้าที่เป็น
ครับ
call in หรือ walk in เนี่ยเราจะส่งลูกค้าให้กับพอผ่านการอนุมัติปุ๊บผมก็จะบอกว่าอ่าตรงนี้คืออยู่ที่ area ใครก็อยู่ที่ทางเพราะว่าคนนี้จะเป็นผู้ดำเนินการต่อในตรงนั้นนะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของรถน้ำมันเนี่ยเราไปกดถ้าเราสั่งคำสั่งจาก Route Man ไปเราเป็น merchant ใช่ไหมฮะเรากดคำสั่งซื้อไปรถน้ำมันก็จะวิ่งมาเลย อันนี้คือผมบอกว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากๆถามว่าจะมีคนเลียนแบบและทำตามไหมก็คงต้องใช้เวลาเพราะเรา
ยัง ยังยัง
อาร์ แอนด์ ดี พัฒนามาระยะเวลาหนึ่งเลยแล้วบวกกับระบบ itss ผมมั่นใจว่า
ถุงไหม
คู่แข่งก็คงตามทันยากอยู่ครับผม
และแน่นอนครับในอนาคตครับเมื่อเติมน้ำมันแล้วนะครับแล้วสแกน คิว อาร์ Code จ่าย ผ่านระบบ itss มันมีคะแนน อาร์ วี เกิดขึ้นด้วยครับ และถ้าเรามาทุกท่านเติมน้ำมันแบบนี้ท่านคิดว่าท่านจะรวยไหมครับ อยู่บ้านก็มีรายได้จากการเติมน้ำมัน ถ้ามันมีอย่างนั้นเนี่ยต่อไปเวลาน้ำมันขึ้นราคาท่านต้องเดือดร้อนอีกไหมครับ ไม่ต้องเดือดร้อนอีกแล้วจริงไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาทำธุรกิจนะครับกับฮีโร่อินโนเวชั่นครับร่วมกันนะครับเพื่อจะสร้างสิ่งดีๆให้ทุกคนครับ
ก็เป็นพันธเป็นพันธสัญญานะครับเป็น commitment ระหว่างบริษัทฮีโร่